มาอร่อยกับแกงจืดลูกเงาะดอกไม้จีนในวันที่ฝนตกหนักกันค่ะ ที่บ้านแอนฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันเลยค่ะ ตัวน้ำท่วมเครียดก็เครียดหิวก็หิว เครียดเครียดแบบนี้ทำเมนูร้อนๆอร่อยกินดีกว่า ก็นำวุ้นเส้นเห็ดหอม ดอกไม้จีน แล้วก็ฟองเต้าหู้มาแช่น้ำให้นิ่มก่อนค่ะ แล้วก็นำทุกอย่างมาล้างให้สะอาด จากนั้นก็บีบน้ำออกพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ แอนก็ได้หน่อไม้หวานมาหนึ่งถุงจากตลาด ยี่สิบบาทเองค่ะ วันนี้ก็จะใส่ในแกงจืดด้วย มาเตรียมทำหมูสับลูกเงาะของเรากันเลย ใส่สามเกลอลงไป แอนปรุงรสแค่ซอสน้ำมันหอยเท่านั้นนะคะ ขยำให้เข้ากันแล้วก็ใส่วุ้นเส้นที่เราตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆขนาดตามใจชอบเลยค่ะ วัตถุดิบแกงจืดวันนี้ก็พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ใส่สามเกลอซุปก้อนน้ำเปล่า ตามด้วยเห็ดหอมแห้งปิดฝารอเดือดค่ะฝนก็เพิ่งจะหยุดก็รีบมาทำกับข้าวเลยค่ะ เดือดแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้กับแครอทลงไป แล้วก็ตามด้วยดอกไม้จีนกับฟองเต้าหู้ลงไปได้เลยค่ะทำแกงจืดแบบนี้นึกถึงแกงจืดตามบ้านงานเลยค่ะ น้ำเดือดอีกครั้งก็ใส่ลูกเงาะลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสจิ้มรสตามชอบได้เลยนะคะ ได้รสชาติที่ต้องการก็ปิดท้ายด้วยกุ้งแห้งแล้วก็ต้นหอมผักชี แค่นี้เมนูร้อนๆกับวันฝนตกๆก็เสร็จแล้วค่ะ แกงจืดที่รวมแต่ของอร่อยอยู่ในหม้อรับประกันว่าอร่อยจนหยดสุดท้ายค่ะทุกคน